ระบบบริหารจัดการแผนพัฒนาบุคลากรรายบุคคล ในส่วนของผู้ดูแลระดับสถานศึกษา สามารถแก้ไขข้อมูลแผนพัฒนาบุคลากรรายบุคคลของตนเองได้ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ การแก้ไขข้อมูลแผนพัฒนาบุคลากรรายบุคคลของตนเอง กดเมนู พัฒนาตนเอง จากนั้นกดปุ่ม ข้อมูลส่วนตัว จะแสดงหน้าข้อมูลส่วนตัวของผู้ดูแลระบบ กดที่ปุ่ม แก้ไขข้อมูล กรอกข้อมูล สังกัด เลือกประเภท เลือกตำแหน่ง เลือกวิทยาฐานะ ระดับจะปรากฏขึ้นตามข้อมูลที่เลือกไว้ เลือกวิชาที่สอน แล้วกดปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลง เมื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้วกดปุ่ม หลักสูตรของฉัน จะแสดงข้อมูลหลักสูตร หรือวิชา หรือเรื่องที่ต้องพัฒนา ทักษะการพัฒนาตนเอง ที่สร้างตาม TRM โดยจะแสดงสถานการณ์พัฒนาให้เห็น การเพิ่มหลักสูตรหรือวิชาหรือเรื่องที่ต้องพัฒนาทำได้โดยการกดที่เมนูวิชาบังคับ จะปรากฏเนื้อหาที่จำเป็นต้องเรียน แล้วกดที่วิชา ทำการกดปุ่ม เพิ่มในวิชาของฉัน จะเป็นการเพิ่มวิชาดังกล่าวลงในหน้าวิชาของฉัน จากนั้นกดที่เมนู วิชาของฉัน จะปรากฏวิชาที่ทำการเพิ่มในหน้านี้ กดที่วิชาเพื่อเรียนรู้ เมื่อผู้ดูแลทำการเรียนรู้วิชาจนจบ กดที่เมนู หลักสูตรของฉัน วิชาที่ได้ทำการเรียนไปแล้ว จะปรากฏสถานะที่เปลี่ยนแปลงไป